สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน เราก็กลับมาพบกันอีก กับเรื่องราวดีๆที่มีสาระ ที่ทางช่องอีตาเกษมชาแนล ได้นำกลับมานำเสนอให้กับทุกท่าน กราบขอบพระคุณครับสำหรับการติดตามช่วยกันนะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ส่งความดีเหล่านี้ไปให้กับผู้เป็นลูกท่านอื่นๆได้มีโอกาสได้รับรู้ได้รับทราบได้รับฟังด้วยจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งถือว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลและขอให้บุญให้กุศลที่ท่านได้ร่วมกันกระทำนั้นขอให้ทุกท่านได้รับเอาอานิสงส์โดยทั่วถึงกันทุกคนทุกท่าน คนเราอยู่ได้เพราะบุญเพราะกุศลที่เราได้ทำไว้ บุญที่ยิ่งใหญ่ ถ้าหากว่าใครที่มีพ่อมีแม่ยังมีชีวิตอยู่ และก็เป็นครูที่คอยสั่งสอน ลูกที่มีพ่อแม่คอยอบรมคอยตักเตือนอยู่เสมอนั้น นับว่าเป็นบุญอย่างล้นเหลือ ลูกที่ยังมีพ่อแม่คอยแนะนำหรือคอยเข้มงวดกวดขันอยู่ร่ำไปนั่นแหละ ต่อไปภาคหน้าจะเอาตัวรอดได้เสมอ แต่ถ้าหากว่าสิ้นพ่อสิ้นแม่เสียแล้วอย่าหวังเลยอย่าหวังว่าใครคนอื่นเขาจะมาคอยเป็นพี่เลี้ยงมาเป็นกระจกเงาหรือเป็นผู้ที่จะคอยจ้ำจี้จ้ำไชให้เราได้ทำอย่างนั้นให้เราได้ทำอย่างนี้บอกให้เราเดินทางนั้นด้วยความรักอันบริสุทธิ์เสมือนกับพ่อแม่หามีไม่ ดังนั้น แม้ว่าคำสอนของท่านจะรุนแรงไปบ้างในบางโอกาส ก็น่าที่จะได้จดได้จำเอาไว้น้อมรับฟังด้วยความเต็มใจ เท่ากับว่าพ่อแม่นั้นได้ฝากขุมทรัพย์อันมหาศาลที่จะกินที่จะใช้ไม่มีวันหมดไว้ให้กับเรา ดีกว่าท่านมอบมรดกเป็นเงินเป็นของเป็นสิ่งของอะไรเสียอีก เพราะสิ่งเหล่านั้นอาจจะหมดไปเมื่อไรก็ได้ แต่คำสอนนั้นย่อมจะมีประโยชน์ใช้ได้ไม่มีวันหมด อย่างน้อยๆก็นำไปอบรมลูกอบรมหลานของตัวเองต่อไปในอนาคตภายภาคหน้า มีพ่อมีแม่ไม่น้อยเหมือนกัน ที่ไม่รู้ว่าจะอบรมสั่งสอนลูกของตนให้ดีได้อย่างไร มันจนแต้มจนปัญญา ที่จะหาคำสอนมาว่ามากล่าวมาแนะนำลูกได้ที่เป็นดังนี้ก็เพราะว่าตอนที่ตัวเองยังเป็นเด็กเป็นลูกของพ่อแม่นั้น ก็ไม่เคยที่จะได้รับการอบรมสั่งสอนมาก่อน หรือได้รับการอบรมมาเหมือนกันแต่ก็ไม่ค่อยที่จะสนใจไม่ค่อยที่จะอยากรับฟังไม่เคยสนใจที่จะจดจำรับรู้ จึงเมื่อถึงคราวที่จะต้องมาอบรมสั่งสอนลูกของตัวเอง ก็จนแต้ม อึดอัดใจ บอกไม่ถูกสอนไม่ได้ หนักเข้าก็เลยปล่อยปละละเลยให้เรื่องราวต่างๆนั้นมันเป็นไปตามยถากรรม ยกให้เป็นเรื่องของเวรกรรมไปเลยเป็นเวรเป็นกรรมของลูกจริงๆนั่นแหละท่านผู้ฟังที่เคารพครับ พ่อแม่มีสถานะเป็นพระอาจารย์ของลูก ลูกอยู่ในสถานะที่เป็นลูกและก็เป็นทั้งศิษย์รวมเรียกกันว่าลูกศิษย์หรือเป็นศิษย์ในฐานะที่เป็นลูกอย่างสมบูรณ์ ด้วยเหตุฉะนี้ความสัมพันธ์ระหว่างศิษย์กับอาจารย์คู่นี้จึงต้องมีกันอย่างแน่นแฟ้นอย่างแน่นอนล้ำลึกสนิทแน่นอย่างแน่นอนกว่าศิษย์กว่าอาจารย์คนอื่นๆเพราะมีความสัมพันธ์กันทางสายเลือดปนอยู่ หรือจะพูดอีกทีหนึ่งก็คือมีเลือดอย่างเดียวกันนั่นเอง พ่อแม่นอกจากจะเป็นอาจารย์ประจำบ้านประจำชีวิต ประจำวันแล้วก็ตาม พ่อแม่ยังหาพอใจเพียงแค่ให้ลูกรู้จักโลกเท่านั้นที่ตนอบรมสั่งสอนมาเท่านั้นก็หาไม่ ยังเปิดใจกว้างพอที่จะส่งลูกให้ไปศึกษาเล่าเรียนหาความรู้จากอาจารย์คนอื่นๆให้อาจารย์คนอื่นนั้นช่วยอบรมสั่งสอนลูกของตนต่อไป ไปในสิ่งที่ตนไม่อาจจะสอนให้ลูกได้ โดยส่งให้ไปโรงเรียนจนกว่าจะจบการศึกษาตามหลักสูตรหรือจบการศึกษาชั้นสูงสุดของโรงเรียนหรือสถาบันนั้นๆ พ่อแม่บางคนให้ลูก ในบ้านในเรือนของตน สอนแต่ลูกของตนก็ยังไม่ค่อยจะพอใจเท่าใด ยอมที่จะให้ลูกนั้นได้ไปเรียนต่อถึงเมืองนอกเมืองนา แม้นจะรักแม้นจะห่วงประการใด หรือถึงแม้นว่าจะสิ้นเปลืองเงินทองอย่างไรพ่อแม่ก็ยอมที่จะให้ลูกได้ไป ศึกษาหาความรู้ภายใน ต่างถิ่นต่างแดน ตัวเองยอมทนนอนคิดถึงลูกรอวันที่ลูกนั้นจะกลับคืนมา รอวันที่จะเห็นความสำเร็จของลูกที่จะกลับมา นี่คือน้ำใจของพระอาจารย์ของลูกนั่นเอง ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เราพูดถึงตอนนี้ เราก็คงจะเห็นภาพของครอบครัวหลายๆครอบครัวที่มีพ่อมีแม่อยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ บางครอบครัวมีพ่อแต่ขาดแม่ บางครอบครัวมีแม่แต่ขาดพ่อ เพราะฉะนั้นผู้เป็นลูกจึงมีความประพฤติมีจิตใจที่แตกต่างกันไปอย่างมากมายอย่างเห็นได้ชัด เพราะฉะนั้นแล้วใครที่มีพ่อมีแม่ยังมีชีวิตอยู่ อย่าลืมกราบท่าน ไหว้ท่านกอดท่านและพูดคำว่ารักท่านให้ท่านได้มีกำลังใจเพื่อที่จะอยู่คู่กับเราไปอีกนานแสนนาน อยู่ไปเพื่อเป็นกำลังใจเมื่อเราได้ดิบได้ดีจากคำสั่งจากคำสอนของพ่อแม่ ให้พ่อแม่ได้ชื่นใจกับความสำเร็จของผู้เป็นลูก ถึงแม้มันจะลำบากยากเย็นอย่างไรก็แล้วแต่ แต่มันคงจะไม่เหนือบ่ากว่าแรง หรือเหนือกว่าความสามารถของลูกที่ดีนั้นได้อย่างแน่นอน ขอบพระคุณครับสำหรับการติดตาม ทางช่องอีตาเกษมชาแนลอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ช่วยกันบอกนะครับ ส่งข่าวต่อๆแชร์กันต่อๆ เพื่อให้ท่านอื่นๆ ได้มีโอกาสได้ติดตามรับชมกันด้วย ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง